ปัญหาเรื่องของใต้ตาก่อนเลยค่ะ ที่ไม่ใช่แค่คล้ำนะคะ มันลึกแล้วมันก็บวม
หน้าก็ดูเหนื่อยแถมดูแก่แล้วก็ดูโทรมแล้วก็เหี่ยวอีกต่างหาก
มีความหย่อนคล้อยค่ะคุณหมอก็ร่องแก้มเนี่ยอาจจะชัดขึ้นแล้วหนังตามันคล้อยลงอะไรอย่างเงี้ยคุณใช่
ครับ ครับมันคล้อยลงครับผมแก้มคล้อย
แก้มมันหย่อนลงไปอะค่ะ
พูดง่ายๆขอโทษใช้คำว่าผิวมันคล้อยลง
อย่าพูดอย่างนั้นสิ
<laughs> ครับผมแล้วทำการเติมฟิลเลอร์บริเวณใต้ตาตรงนี้ทำให้เส้นที่เป็นถุงเยอะๆนะฮะดูจางลงไปชัดเจนเห็นไหมฮะว่าฝั่งนี้ดูเต็มขึ้นฝั่งนี้ยังมีร่องรอยของร่องแก้มเป็นรอยยาวตั้งแต่ข้างจมูกมาถึงมุมปากอยู่เลยนะครับจะแน่นขึ้นนะครับผมยกขึ้นด้วยนะครับ
รู้สึกมันกระชับมันขึ้นแบบเห็นทันตาเลยค่ะ
ใช่ครับ
คือมีใบหน้าที่หย่อนคล้อยคิ้วตกหรือว่าหน้าไม่กระชับ
ครับ
หรือรู้สึกว่าลองมาหลายวิธีละไม่ใช่แค่เรื่องของใต้ตาอย่างเดียวนะคะ แบบเรื่องอื่นๆ
ค่ะ
ไม่ว่าจะโบท็อกฟิลเลอร์อะไรเงี้ยเพราะว่าคุณหมอที่เนี่ยเก่งจริงๆ ไม่จำเป็นต้องเป็นดารานะคะ คุณก็เห็นความแตกต่างได้จากที่นี่
สวยได้ภายในเวลาไม่ถึง 30 นาทีดีกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะจ๊ะเดียวเท่านั้นนะคะ
ครับผม
ไกลแค่ไหนก็คือไกลเมื่อมีหมอเพชรค่ะ